สวัสดีครับ คลิปนี้มาเจอกั๋นแล้วเนาะ ต๋อนนี้ 6 โมงป๋ายนะฮะ 6 โมงเจ๊า ยังบ่เถิง 7 โมงเตื้อเนาะ คือตะวานะฮะ ตะวาผมมาเซาะยิงนกเขาเนาะ แล้วพอดีเดินมาเจอไก่ป่านะฮะ มันก่ำลังฟักไข่เนาะ <coughs> แล้วทีเนี้ยผมก็เลยลองเปิดเสียงล่อมันนะฮะ สักประมาณเกิ่งชั่วโมงเนาะ มันก็บินมานะฮะ บินมาเกาะอยู่บนต้นปาล์มเนาะ เกาะอยู่บนหัวนี่นะฮะ ตี้ไก๋นะฮะ ระยะสักประมาณ 5-6 เมตรนะฮะ มันตกใจ๋ผมเนาะ มันก็บินหนีไปเหีย วันเนี้ยผมจะกลับมาหาใหม่นะฮะ ลองมาย่อง ย่องไปผ่อมันว่ามันจะกลับมาก่อ <coughs> มันอยู่ในสวนปาล์มนะฮะ เดี๋ยวย่องไปดูตวยกั๋นเลยเนาะ มันสงสัยมันคงบ่มาแล้วนะฮะ เพราะว่าตะวามันตกใจ๋ผมเนาะ แล้วผมไปถามผู้เชี่ยวชาญ ไอ้พวกที่เดินป่านะฮะ พรานป่าเนาะ เขาบอกว่าไก่ป่า ถ้ามันเจอเฮาแล้วอะ <coughs> ถ้ามันตกใจ๋เฮานะ มันจะบ่กลับมาแล้วเนาะ แต่ดูเนี่ย ไข่ใบเนี้ยนะฮะ แต่ว่ามันยังอยู่นี่เนาะ วันนี้มันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ แสดงว่าแต่คืนเนี่ย แม่มันบ่กลับมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเฮาเอาไปต้มเหียเนาะ <laughs> เพราะว่าเอาละไว้มันก็จะเสียเหียบ่ได้นะฮะ งูเงือก็จะเอาไปกิ๋นฮะ ถึงเฮาบ่ได้ตั๋วมัน เอาไข่ไปต้มเลยเนาะ เพราะว่าแม่มันบ่กลับมาแล้วนะฮะ แม่มันบ่เอาละ <coughs> ก็เดี๋ยวผม ตอนนี้มันยังเจ๊าอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาลำโพงไปเปิดลองล่อไก่ปูผ่อนะฮะ แถวๆ ป่าไม้ซางวะเนาะ ลองผ่อสักประมาณเกิ่งชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวค่อยปิ๊กมาเอาไข่ครับ เดี๋ยวนี้ผมเปิดเสียงล่อมันอยู่นี่นะฮะ เป๋นเกิ่งชั่วโมงแล้วเนาะ เกิ่งชั่วโมงป๋ายแล้ว มันคงบ่เข้าแล้วนะฮะ ถ้ามันเข้ามันก็คงเข้าแล้วเนาะ เสียเวลานะฮะ เดี๋ยวไปเซาะหายิงนกเขาดูกันเนาะ วันหน้าวันหลัง ค่อยลองมาซุ่มดูใหม่นะฮะ วันนี้ไปหายิงนกเขาก่อนเนาะ 28 เมตรนะฮะ ร่วงครับ 29 เมตรนะฮะ 25 เมตรนะครับ ปุ้นนะฮะ มันบินไปเกาะปุ้น ระยะ 45 เมตรเนาะ ตะกี้ยิงแล้วมันบ่อยู่นะฮะ ขนกระจุย 35 เมตรนะฮะ 37 เมตรนะครับ 26 เมตรนะฮะ 37 เมตรนะฮะ 29 เมตรนะ กล้องน่าจะเคลื่อนนะฮะ ตะกี้ผมเล็งจุดขาวๆ นะ จุดขาวๆ นิดหน่อยนะฮะ ลูกมันขึ้นบน ขึ้นบนปู้นนะฮะ ผมก็เลยปรับลงมา ปรับลงมา ลูกกลับมาลงซ้ายนะเนี่ย สามลูกนี่นะฮะ กลับมาประมาณดอทหนึ่งนะฮะ แล้วก็ออกซ้ายเนาะ เดี๋ยวผมจะลองปรับคืนตี้เก่านะฮะ แล้วก็หมุนขวาหน่อยเนาะ หมุนมาขวาหน่อยนะฮะ เอาละ เดี๋ยวลองดูใหม่ ใกล้เคียงกันนะฮะ ได้ที่แล้วฮะ ถึงว่าตะกี้มันยิงอย่างบ่โดนเลยเนาะ กล้องเคลื่อนนะฮะ ต้องปรับใหม่ ไป เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับ 29 เมตรครับ 28 เมตรฮะ ร่วงครับ 29 เมตรฮะ 28 เมตรนะฮะ 29 เมตรฮะ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าผมมาตั้งแต่เจ๊าอะเนาะ มาซุ่มยิงไก่ป่านะฮะ แต่ว่ามันบ่มาแล้วเนาะ พรานป่านะ ที่เขาไปแอ่วป่าแอ่วหยังบ่อยๆ นะฮะ เขาบอกว่าไก่ป่าถ้ามันก่ำลังไข่อยู่อะ ถ้ามันสะดุ้งเฮานะฮะ ถ้ามันเจอคนอะ มันจะบ่กลับมาเอาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปเอาไข่มาให้เนาะ ไปเอาไข่มาต้มกิ๋นดีกว่า เพราะว่าเอาละไว้มันก็เสียบ่ได้เนาะ งูเงือก็จะเอาไปกิ๋นบ่ได้ แม่มันบ่กลับมาแล้วนะฮะ ก็ไล่เลาะเลาะเลาะยิงนกเขาเนาะ ยิงนกเขาใหญ่ไปหลายตั๋วเลยก็บ่โดนนะฮะ ผมก็นึกว่ามันเป๋นหยังบ่โดนเนาะ อ๋อ กล้องมันเคลื่อนนะฮะ สงสัยมันต๋อนผมแบกไปแบกมา มันไปกระแทกโดนกิ่งมงกิ่งไม้ กระแทกโดนอันนั้นนี้นะฮะ กล้องมันก็เลยเคลื่อน ก็เลยยิงหยังบ่โดนเลยเนาะ พอผมมาตั้งกล้องใหม่ เซตกล้องใหม่ มายิงนกหัวจุกกิ๋นลูกไม้นะฮะ มันก็ได้อยู่ ได้มาแหมห้าตั๋วนะฮะ ระยะ 30 เมตรประมาณเนี้ยที่ผมตั้งนะ <coughs> ก็คลิปนี้ก็คงจะประมาณเนี้ยเนาะ ได้นกหัวจุกมาห้าตั๋วนะฮะ นกเขาเล็กตั๋วนึ่ง ปอแล้วเนาะ ปอกิ๋นแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะปิ๊กไปเอาไข่แหมเจ็ดแก่น เอามาไว้ต้มเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ